ไม่ต้องควักกระเป๋าเริ่มใส่กันมาแล้วเบียดแล้วบี้แล้วเสียดแล้วตีใส่กันมาแบบระเบิดระเบิดเรียกว่าขวัญกระเจิงกระเจิงอุ้ยจะกระเจิงไปไหนแล้วจ้าท่านผู้ชม
เอา100 เมตรผ่านมาตอนนี้ยังกินกันไม่ลงกับหัวพิงหัวท้ายเพียงท้ายตะเกียกตะกายด้วยแรงอัดประเภทแบบไหลไปใส่กันมาแบบระเบิดเถิงลื่นเหลืองเถิงใจก็มุ้งกันแหลกอัดมาแล้วไทยใส่กันมาแบบเจ็บเดียวเดียวมาดูที่ว่าลำนี้ใครจะเป็นใครมาดูว่าเพชรนาแสงทะแยงขึ้นมานิดๆเทขึ้นมาหน่อยๆเทพศักดิ์สิทธิ์เริ่มจะลิขิตชีวิตตัวเองแล้วตรงนี้เอาละเว้ยเอาละว่าระหว่างเพชรนาแสงกับเทพศักดิ์สิทธิ์ใครจะไปใครจะอยู่ใส่กันมาที่นี่ที่ว่าไม่มีใครยอมกันแล้วเริ่มพูดแรงแสงนี้ช่วงยาวสาวเปิดศึกว่าใจใส่เต็มที่บุญปีกันมาที่นี่ที่ว่าตาต่อตาฟันต่อฟันหัวต่อหัวตาต่อตาพายต่อพายหัวเริ่มสายท้ายแล้วเปิดหัวเริ่มสายท้ายแล้วเปิดใครจะไปใครจะอยู่ไปดูกันจ้า
เอาแล้วไม่ธรรมดาแล้วไม่ธรรมดาแล้วว่ายังไงเทพศักดิ์สิทธิ์หรือจะยอมเอาแล้วเทพศักดิ์สิทธิ์เริ่มคว้าคว้าคว้าเริ่มคว้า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 เริ่มเบียดดีเริ่มชิงดีเริ่มชิงดีเอาแล้วเพชรนาแสงเอาแล้วสุดท้ายก็
รัว
เข้าเส้นชัย
เดี๋ยวรอผลตัดสินอย่างเป็นทางการนะครับจาก VAR
ตุ้มเที่ยว เรียกกับมันพ่อเรียกผู้ตายมันบักผัก
ปฏิโทษแปลว่า
ปฏิโทษ
ครับเฉือนชนะนิดเดียว ร่องน้ำแดงครับเพชรนาแซง
โอ้โหเมื่อกี้ถือว่าเทพศักดิ์สิทธิ์นั้นสู้สุดฤทธิ์ฮะ